เฟื่อนอาจไม่ได้เป็นหนังฟอร์มใหญ่ ไม่ได้รู้จักกันทั่วประเทศ แต่พลังรักพลังวิเศษของแฟนคลับที่รักและเอ็นดูนุ๊กปาย รวมทั้งศิลปินบ้านสิงห์ทุกคน เขาพร้อมที่จะดูและพร้อม support ศิลปินของเขา โดยบอสสิงห์ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า ใช่ครับ ยอมรับว่าหนังเราฟอร์มเล็ก แต่หัวใจของคนรอชมไม่เล็กนะครับ ขอบคุณทุกคำติชม แฟนคลับต่างกดหัวใจให้บอสรัวๆเลยจ้า จริงที่สุด หัวใจคนรอยิ่งใหญ่มาก เตรียมรับชมภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนในโรงภาพยนตร์ภาคอีสานในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ส่วนภาคอื่นติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก บอสสิงห์ และถ้าใครไม่สามารถไปชมในโรงภาพยนตร์ได้ สามารถชมในกลุ่มปิดได้ ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม โดยความคืบหน้าบอสสิงห์จะเอามาแจ้งอีกทีค่ะ รักน้องอย่าลืมอุดหนุนและ support น้องๆนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องกัน จะได้มีผลงานดีๆออกมาให้เราชมกันอีก